สวัสดีค่ะ
ค่ะแกละไข่
เก็บไข่
เอามาแค่คนที่ยา
เหรอ
Ja.
เอ็นแล้วมาโชว์นี่ เอส
Grün. Okay.
อ่า
Weiß.
ไป
Fertig.
โอเค สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะไหนสวัสดี เล็บดำไปเอาไข่ไปวางค่ะ วันนี้เราจะมาทำที่แขวนนะคะ หน้าประตูเป็น วันอีสเตอร์นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะโอเคนี่น้องเอาไข่ ตั้งแต่2 ปีที่แล้วมั้งตั้งแต่2 ปีที่แล้วค่ะนะน้องเอาไปวางไว้ตามสวนแล้วไปเก็บเนี่ยเยอะอยู่ค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาทำอันนี้ก่อนนะ เราจะทำจากดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าที่เราเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะเยอะมากเลย
Da hier auch.
ใช่ลูกเดี๋ยววันอีสเตอร์ก่อน นี่ค่ะ เยอะมากเห็นไหม เยอะมากเลยค่ะ เราไปเก็บมา
เก็บมา
อยู่ค่ะ เก็บมาเหรอลูก
Ja, เก็บมา
โอเคเดี๋ยวหมอมาทำหนูก็ไปเก็บไข่เล่นนะ เก็บไข่เล่นโอเคไหมคะ
Ja, Mama, komm out da hier.
นั่นมาม่าทำอันนี้รอ โอเคไปออกไป
Da hier auch.
ออกไปเดี๋ยวหมอมาทำเอาวางไว้ไหนดิ
Komm wieder.
<laughs> ไม่ได้เจอกันนานเนาะ ไม่ได้เจอกันนานเลย นี่ค่ะ จากปีที่แล้ว จาก2-3 ปีที่แล้วเลยค่ะ เยอะมาก อุปกรณ์เรา นะคะ นี่ เดี๋ยวเอาก่อน เราเห็นว่ามันสวยไง เราก็เลยจะเอามาทำเป็นที่แขวนนะ แต่ว่าเรายังไม่ <laughs> เราเก็บมาแต่เมื่อวานแล้วเราก็แขวนไว้เลย นี่เรายังไม่ได้ตีเอาขาวๆมันออกเลยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพอมันลมมันก็จะปลิวออกมาได้นี่นะ ก็จะเป็นดอกหญ้ารก <laughs> อ๋อไม่ได้อันนี้ นี่เราจะเอามาทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาติดติดติดรอบๆเป็นเหมือนรังนก รังนกรังไข่
Hallo,
ร้อนหรือยังเนี่ย อะไรลูกคะ <laughs> เดี๋ยวมาค่ะ
Gelbe Kai.
เก็บไข่ว่ามันยังไม่ร้อนเลย
Nein.
มันเริ่มละลายแล้วอ๋อนี่ไงมันเริ่มมาอย่ามาจับนะมันไฮส์นะ เห็นไหม นี่กระดาษเรานะคะ เราเอามาทำเป็นวงกลม กระดาษแข็งเราค่ะทำเป็นวงกลม ทำวงกลมแล้วก็เจาะ มันจะติดให้มามาไหม ดูดิ ติดก็ติดนะ ไม่ติดก็ร่วง มาใส่ ดูสิอันนี้ติดเต็มเลย โอ้โดนมือฉัน ได้อยู่ นี่ได้อยู่ได้อยู่
Mami, du.
ติดมานายเป็นไฮส์
Heiß.
อ่ะ ไอ้แล้วก็อย่ามายุ่ง
ไข่แก้วไข่
เก็บไข่ เก็บไข่ขี้ดื้อไหม
Nein.
ไม่เชื่อหรอก ขี้ดื้อ วุ่นวายตลอด
Ja, gebe.
ไอ้นะ ไม่จับนะ มันร้อน
Heiß.
อย่า
Mama, da.
ให้มามาจับ โอ้ยติดปุ๊บเลย ทำไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาอยู่ใช้เวลาทำ ไม่นะไม่ทำ เอามือออกสิ
Ja, nee, fest, fest.
เฟซอะไรมาจาก
Ping, ping, เก็บเก็บเบาเบา
อะไร ติดมือแม่ละ
เก็บ ping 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 was was was.
โอ้ยเราเอามาเราก็เก็บมาเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานนี้อากาศดีมากแดดวันนี้ เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะฝนตกอะค่ะ
เก็บไข่เฮียเก็บ
เอาไปแขวนไว้ตรงนั้นไงที่หมอมาพาแขวนเร็วๆ
ยังซาอันซา
ไป ไปทำก่อนไปทำให้เสร็จนะ
Fertig, nein.
ทำให้แฟร์ติดก่อนเร็วๆไป
Ja, ja, leer, leer. Leer, leer, leer.
ไล่ลูกก่อน ลูก
Ah, große.
วุ่นวาย
Große Eier.
โกสไหม
Ja, nein, das gelb. Nina gelb. Das ist mal, mal.
ก็สวยอยู่
Ja, da hier guck mal, mal, mal.
มันใกล้จะอีสเตอร์ เดี๋ยวมันไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ลูก
Heute ja.
Heute ไหน
Heute ja.
มาม่ามีอยู่แล้วไงที่เธอนั่นไงเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วหนุน 2-3 ปีเนาะ ให้พาทำ
Bau. Und da hier Bau.
มี แล้วพอแล้ว
Und da ping.
มีแล้วจะทำอะไรเยอะแยะ
Da grüne. Mal, mal, mal.
เดี๋ยวมันโดนตกมันแกะออกอีกไม่เสียเวลาแกะอีกเดี๋ยวไปเอากระดาษก่อนนะคะ เดี๋ยวทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะทำให้เสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที
Ja. Ja. Ja.
ยะเหรอนี่เห็นไหมเสื้อเปื้อนเห็นไหมนี่เป็น
Fest noch. Fest noch.
เฟสเราก็ทำดีๆเลย ดึงออกดีๆ
Ja, fest.
เฟสทำไมอ่ะ ทำไมถึงเฟส
Oh. Ja.
ไม่แกะนะ
Nein, noch mal. Fertig, Kuckuck. Kuckuck เก็บไข่
ไปเก็บไข่ไป
ไม่แล้วเอา fucking mama.
นาย ปีหน้าค่อยทำ
เป่ากิเล
ปีหน้าค่อยทำ
สนปืน
ไอ้นี่มันเยอะ
พี่จะเบียเป่า Bitte, bitte.
ปีหน้าค่อยทำปีนี้มีแล้ว
Nein, das bitte. Bitte alle von weiß.
Eu mais! Eu mais, Mom! Eu mais! Eu heute ja!
ว่าจะอย่า
Ja! Heute ja! Auf heute ja!
เหรอ
Ja!
ใครบอก
Immer Eier! Heute ja!
ว่าจะอย่า
Ja! Heute ja! Ja! Papa sagt ja!
นี่
Ja, bitte, bitte aufwachen! Nina sagt ja!
เอลิน่าสักยา
Bitte! Oh, Mama fertig!
อย่า เฉย
Ja, Nina, warte! Nina, warte!
ว่าจะไม่แกะให้แล้วเราทำอะไรลูก
Eier.
ไอยามาเลน
Ja.
ใช่ไหมคะ ทำให้มันเดี๋ยว
Ja,
เราก็โดนมืออีกเอาทำสีบราวน์เสร็จแล้วก็เอาสีอื่นด้วยนะเอาเยอะๆห้ามทำเลอะเข้าใจไหม
da hier. Ja, da hier waren.
ให้มัน trocken แล้วเราก็ใส่อ่ะเอาเกล็ดเอาไว้ไหนแล้ว เอาเกล็ด
Da.
นี่เราก็ใส่เอาเกล็ดลงไป โอเคนี่มาม่าทำอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาม่าเอาไข่มาใส่หนูเอาไข่ไปไว้ไหน ย่าเดี๋ยวเอลิน่าทำก่อนนะคะ เช็ค แกะยาก มาก
Ja, Nina,
มือแม่ก็เปื้อนสีกับเธอหมดแล้วนี่ นี่ให้ทุกคนดู นี่ <laughs> อ่ะตรงนี้ให้ทุกคนดูอ่ะอีกอันสุดท้ายแล้วก็อันนี้มัน trocken แล้วเดี๋ยวแม่อันนี้ให้ไหมทำโดนว่าสแม่
Bruna.
เอ๊ะมาม่าทำเหรอนี่ค่ะเดี๋ยวเราเอาไข่ที่จาก2
Ja.
ปีที่แล้วที่เราระบายนี่ไงเหมือนน้องทำนี่ค่ะเราจะเอามาติดอย่างนี้เป็น ไข่ไก่นะคะทำเป็นไข่ไก่โอเค นี่เราทำเสร็จแล้วเราลืมโชว์ นี่เก็บรายละเอียดนี้แหละสวยแล้วพอแล้ว <laughs> ยอตัวเองก่อนนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนี่ที่เรา ไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้ยาก แล้วก็ติดเลยค่ะใส่ซิลิโคนติดไว้เลยเราจะเอา แบบไหน ว่าจะเอาแบบทำเป็นใบไม้ด้วยไม่เอาหรอกมันเยอะเกิน
โอ้ย
เอาทำดีๆลูก
แล้วที่ไหนกับอะไร
เก็บ หรือกลืน กลืน นี่ค่ะเราก็จะติดไปอย่างนี้
Nein!
เฮ้ยสวยไง นายได้ไงมันสวยนะลูก
Nein! เอาไหม
เน่อย่าไปหาทำ ไม่เอาไม่น่ารักเลยอ่ะ ไม่น่ารักเลยอ่ะ
Papa.
มันจะแบบ
Papa, böse, böse.
เดี๋ยวอีกอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์เนาะ
Ja, ja, Papa, böse, böse.
ทำไมบื้อเสือ
Papa.
ทำไมบื้อเสือ
Ja, ja, nicht normal.
เอลิน่ามาเลยแล้วป๊าป๊าบื้อเสือโอ้ควัน จะบื้อเสือทำไม
Ja, du, Papa, ja, du, Papa.
ป๊าป๊าอาบาย
Ja, Papa, komm wieder.
ป๊าป๊าบื้อเสือว่าป๊าป๊าอาบาย <laughs> ป๊าป๊าไปทำงานป๊าป๊า keine Lust zum Arbeit ใช่ไหม
Ja.
ยากอะไร โอ้มัน ย้อยไข่ย้อย กาวย้อย
Fertig.
อ๋อเชิญจังเลย
Fertig.
Fertig เดี๋ยวให้มัน trocken ก่อนข้างบนเดี๋ยวมามัดเอาอันใหม่ นั่นไงผ้า
Nein, waschen.
Waschen เลยเหรอ
Ja, fertig.
นะยังไม่ fertig เลยลูกเอาอีกนี่อีกข้างนึงไง อีกข้างล่างไงลูกไม่เอาแล้วเหรอไม่เล่นแล้วเหรอ
Nein, Computer.
เขาไม่ด่าแล้วไป waschen ทำไม
Ja, ja, I.
เอออีไปล้างแป๊บเดียวนะ
Mama,
เปิดเลยดันเข้าไป ดันเข้าไปเลย
Nein, Mama, auch
ค่ะ เยอะแล้วนะ แล้วก็ใส่เป็นลูกเล็กๆเนาะ ใส่เป็นไข่ลูกเล็กดูมือเปื้อนมากเลยนะตัวนี้ มือเปื้อนมาก ใส่เป็นไข่นกกระทา ใส่นกกระทาแล้วเหรอ
Mama, auf! La trocken! La trocken!
อ่ะปิดประตูดีๆสิเดี๋ยวฟิกเกอร์เข้าบ้าน
Nein, Mama, nur.
โอ้
Mama, auf machen!
เดี๋ยว เมื่อกี้มันลวกใส่นิ้วแม่เมื่อกี้เจ็บเลยเนี่ย พองเลยเนี่ย
อย่างนี้นะครู ที่ว่าเอาไง เธอเอา ที่ว่าเอาเธอไม่เท่า
มันยังไม่ trocken ให้มัน trocken ก่อนลูก อันนี้ทำก็ระบายไม่หมด
อดนาย
อุ้นทนายทำไมอ่ะ
พี่นาทำ
อุ้นทนายโอ้ยหมาเจ็บจังเลยอ่ะ ยังไม่ trocken นะให้มัน trocken ก่อน พอหรือยังเสร็จแล้วนะนี่ เสร็จแล้วนะนี่ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะของเธอเสร็จหรือยังของเธอน่ะ
Fertig alles.
Fertig หรือยังของเอลิน่า fertig หรือยังลูก ของหมามา fertig แล้วนะ หมามาไม่ทำเลย โอเคเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนี่ ไหนของหนูเสร็จหรือยัง
Ja.
ของหนูเสร็จแล้วมานี่สิมาโชว์สิ เร็วของหนูเสร็จหรือยัง
Ja.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่ปิดก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มาเห็นหมอมาไหม
Ja.
มานี่อันนี้ของเอลิน่าเอลิน่ามาโชว์นี่ นะ เอส นี่เอามาโชว์ของเธอ อันนี้ของเอลิน่านะคะ อันนี้ของหมามา เดี๋ยวเอาไปแขวนเสร็จแล้วนะคะ
Ja, ไข่
อันนี้ของเธอเหรอ มาถอดไฟออก
No.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
Zumachen, Mama.
สู้แล้วลูก เดี๋ยวอันนี้ให้ trocken ก่อนแล้วก็เอาใส่เอาเก่งนะโอ้ยหมามันดูสิมันลวกมือ โดนสีมือโดนสี
Ja,
ดำหมดแล้ว
Mama waschen.
เดี๋ยวหมอมาว่าฉันปวดมากเลยลูก
Oh.
ถลกถลอกเลยมันพองอ่ะ หัวเราะแม่ แล้วก็เราจะเอานี้ไปแขวนในห้องเธอนะ เอาอายา อายากับกุ๊กกุ๊กกับอะไรนะ กระต่าย Schaf, Schaf, Hase und Kuckuck und Eier ย่าเอาไปแขวน เดี๋ยวเราไปแขวนในห้องน้องกัน เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปห้องกันค่ะ ไป Kinderzimmer กัน แขวนแล้วค่ะ ดีเลย พอดีสวยเลย เอ๊ะ แขวนเดี๋ยววัน Ostern เราถึงอันนี้
Ansa, Ansa.
เออ วัน Ostern ถึงเก็บไข่วันนี้แค่จัดไข่เฉยๆ
Grün.
โอเค เดี๋ยวเราไปแขวนอยู่ห้องเรานะ ห้องนอนเธอนะ
Ja.
โอเค นี่ทำนี่ให้เสร็จ เสียบลงไป
Nein.
นายอะไรล่ะ
Fertig, nein.
เร็วๆเดี๋ยวแดด เดี๋ยวไม่แดดวันเนี้ยเขาบอกว่าจะฝนตกอยู่นะ ช่วงเย็นๆ บ่ายๆ แก่ๆ แฟติดยังไปเราไปนี่กัน ไปห้อง
Grün. Okay.
ไป
Fertig.
แขวนไว้แล้วนะข้างบน หน้าต่างห้องน้องนะนี่ นี่พากันนั่ง น้องอยากใส่อันติดตรงที่ขาวๆอ่ะติดสีตรงไหนเร็วๆ มานั่งดีๆ เสื้อก็เปื้อน
Ui.
เอาเดี๋ยว ให้แม่แกะ ให้มามาแกะนะแกะเองไม่ได้ แกะเองมามาแกะเองแกะยากมันติดแน่นมาก แกะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
แกะมาแค่
นายอ่ะยิ้มก่อน Tschüss ก่อน บ๊ายบาย Tschüss.
แกะมาแค่